นี่หน่วย service ค่ะ พามานั่งโอ้โห นี่ โอ้โห นี่อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เคยกินนะคะเนี่ย <laughs> นะวันนี้เปิดหูเปิดตาค่ะนะคะตะกิล่าป้าจอยดื่มตะกิล่า โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะคะ This for me I'm try
มีข้าวโพดด้วยส้มมีข้าวโพดด้วย
If you, that's the same rum that's inside.
อิ่ม
If you want a little bit more rum, you can help.
วัว No, enough. I not think about this.
It's
นี่ อะไรเนี่ย Mojito
mojito strawberry.
สตรอเบอรี่
อันนี้จะหวานหน่อยส้ม
อันนี้จะออกหวานนิดนึงค่ะ สั่งกินไม่เป็นเพราะว่า นี่คนสั่ง <laughs> เขาสั่งอะไรไหมกินกินมาแต่ว่ากินแอลกอฮอล์ไม่เก่ง
เขียวเหรอ
อ่ะมา la santé นะคะ Happy New Year Happy สุขสันต์วันเกิดค่ะ <laughs> นะคะล่วงหน้า เออล่วงหน้า อ่ะอันนี้โอเคอยู่มันออกหวานนิดนึง ถ้านี้อาจจะขม โอเคอยู่ มันแปลกๆว่าเราไม่ได้กินแอลกอฮอล์นานแล้วอะ <laughs> มันแปลกๆมันไม่ได้กินแอลกอฮอล์ยอมป่วยค่ะพี่น้อง
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันพี่ลองชิมดูสิ
คล้ายๆไหมไทยอ่ะคล้ายๆไหมไทยแหละ
อ่ะก็ลองดูสิ อ่ะมา santé พี่จอย
ชนกันไปก่อน
เออ
โอ้ยมันยังไม่อยากกินตอน
อ่ะ santé เอ้ยอ่ะ อะไรลิขสิทธิ์ก็บอกว่าเพลง จะ มีคนไปส่งถึงบ้าน
Un conseil, ouvre, Joy, ouvre.
<laughs> นี่เป็นบาร์ tourist นะคะพี่น้อง ที่บรัสเซลส์นะคะ เด้พระเอกเราพาไปไหนไปหมดเลยพระเอกพระเอก โฮมสเตอร์มัน <laughs> ชะชะชะ อะ อะไรอ่ะ
ให้ไปเอาโต๊ะ
ได้โต๊ะแล้วค่ะพี่น้องเรามาปั๊บเรากินข้าวนะคะกลับมาเราได้โต๊ะนะคะ วันนี้เปิด ปล่อยแกหน่อย นี่เอาไว้นี่ไงพี่จอย โอเค วันนี้กินข้าวเยอะมากพี่น้องกินข้าวจะรูดซิปไม่ได้เลยอ่ะ ดูสิ <laughs> หนาวมากนะคะ สไตล์คนแก่ค่ะนะคะ มา santé นะพี่น้องทุกคนนะคะขอบคุณ FC นะคะที่ให้สติกเกอร์มาเป็นของขวัญ วันเกิดนะคะเพราะว่ากินไม่เก่งหรอกนะคะก็ลองกินดูแก้วเดียวก็จอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะเป็นช็อตเด็ดนะคะพี่น้องนี่ดูเจ๊ก่อนดูมาดามก่อนตะกิล่านะคะ ป้ากินไม่เป็นนะคะดูสิโอ้ว้าว เอียดูป้าจอยสิคะว้าวโอ้ยอึกเดียวเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยตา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 ย อุ้ยแกกินได้อ่ะ โอ้ เดี๋ยวจะได้ดิ้นอ่ะชะโอ้โหเฮ้ยกินยันเช้าเลย morning <laughs> we go home morning
อร่อยอร่อยอร่อย ค่ะเพื่อนๆหมดแล้ว ช็อตเดียว อร่อยอร่อย
เมาก็ไม่เจ้าชู้นะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็ไปซื้อเสื้อผ้ามา6 ตัววันนี้ เห็นเขาลดราคาสุดท้ายนะคะ เสื้อกันหนาว ชุดแสกยาวหลายๆสีค่ะพี่น้อง ครบ12 สีเลยค่ะ อ่ะว่ากันไปพี่น้องนะ เจอกัน
อะไรของไอ้ส้มมันวะ
ไปไหนมาไหนสบายใจแล้วเพราะว่ามีพระเอกไปด้วย <laughs> บอดี้การ์ด <laughs> ผัวไปไหนผัวไม่ไปด้วย ถ้าเมาก็ไม่ต้องกลับ พอดีเรานั่งใต้แสงไฟพอดีนะคะ เพราะว่ามีสี แล้วก็มีไฟมีอะไรสบายเลยผมหัวขาวเลย <laughs> เอ๊ะเจอกันนะคะ นี่ อนันตชัยสุตานะคะ มาจากเมืองไทย shake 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 oh my god โอ้ shake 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 <laughs> Oh là là oh là là thank you you speak French? Yes. Super super merci merci oh là là oh là là <laughs> นี่ค่ะวันนี้เราก็มาทานอาหารนะคะ วันนี้ดูสิ ต้มขาไก่ค่ะนะคะ ต้มขาไก่ มีเนื้อทอดอาหารสั่งมาตั้ง10 กว่าอย่าง หิวค่ะ หิวหิว วันนี้เรามาทานข้าวกันแล้วจะไปดื่มค่ะ นี่แสบมาย้ายแสบบอมาเด้อมาเด้อนะคะนี่วันนี้ป้ามาตั้งแต่ประมาณ นะคะ เนื้อทอดค่ะพี่น้อง
อร่อยไหมส้ม
อร่อยมีไหมไทยค่ะ บอกว่านับอะไรนะศีลห้าวันนี้ไม่ได้นับถือศีลหาด้วยค่ะเด้อศีลขาด นะคะพอดีพี่เขามาจากเมืองไทยก็เลยแวะมาทานข้าว
เป็นอาทิตย์แล้ว
นะคะพี่น้อง นี่ค่ะนะ
เอากินก่อน
รออาหารสั่งไป10 กว่าอย่างวันนี้ต้องกินชิวๆเพราะว่า
กินก่อนเนี่ยไอ้นี่มันเย็นนะส้มนะ
ลุงไม้ปล่อย ว่าจะไปเที่ยวดิสโกเทคกับน้องเขานัดเขาเอาไว้วันหน้าวันนี้เรามาเพื่อนสาวก่อนนะคะ
เพื่อน
เพื่อนรุ่นพี่นั่นแหละอร่อยอร่อย นะ
หวานไม่นิดนะ
โอ้ นั่งจมบัดสันทรงผมเพิ่น <laughs> ชิคมาดาม แซ่บๆนะฮะผัวเพิ่นน่ารักน่ารัก She very lovely guy.
คุณมนู
ผัวน้อยผัวน้อยผสม <laughs> นี่เมียหลวง
ฮะ
<laughs> นี่เมียน้อยไปใส่พี่น้อง
ต้องกินร้อนๆส้ม เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อกินก่อน
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วดิสโกเวยะ
Salade de concombre.
โอเค อย่าแต่งเขาบ่มีตำบักหุ่งกับพี่น้องเห็นบอกว่าอยากกินนะครับกินฝีมือตัวเองละเบื่อ นะคะวันนี้มีน้องข้าวเหนียวด้วย
ใส่สลัด กลมๆ
เดี๋ยวกลมๆเหรอยะเดี๋ยวกลมๆเหรอ
เว้ย
เคนปปายาฟันดัก
ใช่
เห็นบ่ค่ะพี่น้องเบ้อเป็นตาแซ่บคักเลย
บอกแล้วให้เอาบอล
อ่ะ มาเราชิมกันพี่น้องไง
Now Madam want give you ball you don't want.
กินกาแฟมาก็กลัวแบบท้องเสียนะพี่น้อง อร่อยอร่อย
อนุตำมันอร่อยนะ
โอ้โห
Curry vert poulet.
สั่งกับข้าวเยอะแยะเลยเห็นไหม
คือแว่คุณมานูอะ
มา นะอันนี้อะไรไม่รู้แกงเขียวหวาน
Voilà.
จ้าข้าวหวานมีข้าวแล้วข้าวเหนียว
Plat ici.
Sticky rice for me โอเค นะ
กินไปก่อนเดี๋ยวมันเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแซ่บๆชิมเลยกินเลย เนี่ยเดี๋ยวกินซุป
หวานไปนิดนึง
เออ เอาไหมมีลาบเป็ดแล้วก็ยำเนื้อเอาเลยเอาค่ะเอาเลยกินรสมื้อนี่ เอาจะพุ่งกลาง
แซ่บๆเด้อ
แซ่บๆว่ามันยัง
อย่าหวานหลาย
สั่งกับข้าวเป็น10อย่างพุ่นละมื้อนี่
เอาแซ่บอีสานเราเด้
เพราะว่านานแล้วเราไม่ได้มากินไงฮะพี่น้องนะคะเพราะว่าสั่งเลยเพราะว่าอีกหน่อยนะลูกค้าเขาเยอะ นะลูกค้าเขาเยอะนะคะเราก็เห็นไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อร่อยไหมคะมัน
Ça, c'est bon, mais oh,
อืมแบบ เผ็ดนะ
อู้
ça, c'est pas pour toi, hein.
Les picailles.
อ๋อปีกไก่เดี๋ยวกลมซ้ำอ่ะเดี๋ยวกลม together better นะ
Yeah.
เบคแฮปเนีย plus ก็
La pède. โน้ต้องเอานี้ใส่นู้นใส่ส้ม
ลาบเป็ด ไม่มันไม่มีที่มันยังมีอีกอยู่พี่
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเอาออกเลย
Merci.
นะฮะ
Voilà.
อย่าเบสเฮปนุก
Il y a encore.
เห็นไหมอันนี้ก็ลาบเป็ดหรือลาบไก่วะ ลาบเป็ดค่ะพี่น้อง
นั้นเป็ด
เนื้อกับไก่ผสมกันเพราะว่าที่มันไม่พอค่ะ วันนี้เรากินกัน ที่จริงนัดน้องเขาไว้ที่เลเว่นนะคะพี่น้องเอาไว้วันหน้า พอดีก็เลยมาทางนี้มาเอาของเพราะว่าพี่เขาเอาของมาให้
แกเพ กูรีบใส่ตัว
น่ากินนะคะ
ข้าวเหนียวยังไม่มาส้ม
เดี๋ยวเข้ามา
พี่กินข้าวขาวก่อนแล้วนะ
You can sticky rice for me please. อ๋อโอเคโอเค
เอาข้าวขาวไหม
ไม่กินไปก่อนเดี๋ยวข้าวเหนียวมาเฮ้ยซุปอร่อย
กินเลยกินเลยกินเลย
ต้มยำอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง ฟันไม่ค่อยดีต้องค่อยกิน ไม่ไทย ต้องกินไปก่อนเดี๋ยวจะดื่มวันนี้ ยอมสินขาดค่ะพี่น้อง อากาศดีวันนี้ก็เลยออกมา นี่ก็จะชิมนะคะพี่น้อง ลาบเป็ด ลาบเป็ดนะคะ กินกับข้าวเหนียวอร่อย
สวยไหม
ลาบเป็ดอร่อยเขาทำแห้งๆอร่อยมาก
ข้าวเหนียวไม่มา
นี่ลาบเป็ดนะคะกลิ่นหอมแล้วก็ ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะ เขาผัดเหมือนคล้ายๆว่ามันแห้งอ่ะ
เขาคั่วปะ
เขาคั่วหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ากุ๊กนี่คนไท
ถามไอ้นุก
ยแท้ๆเลยนะคะเพราะว่าที่เขามาทำเนี่ยอร่อยมาก ไปกินอาหารไทยร้านไหนเนี่ยมันจะไม่ใช่คนไทยแท้ๆนะคะแต่ที่นี่ไทยแท้ร้านมัมมัม นะคะคนลาวเรากิน
เจ้าของคนลาว
เจ้าของคนลาว รู้จักกันครับ สุดยอดเนาะลาบเป็ดอร่อยอร่อยมาก กินซุป
ซุปหวานไปนิดนึงสำหรับพี่ หวานไปนิดนึง
อร่อยมาก กินน้ำตาลนิดหนึ่งออกหวาน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวว้าว กระติบนะดูสิกระติบข้าวสวยมากเอาพี่จอย ดูสิกระติบข้าวน่ารัก เฮ้ยมวยว้าว <laughs> นี่ค่ะพี่น้องอู้ข้าวเหนียว นี่ไทยแท้เลยค่ะไทยแท้ สุดยอดสุดยอดนี่วันนี้เราต้องกินให้
ต้องเขาสั่งทำแล้วเขียนชื่อด้วย
สวยสวย ก็ทำชื่อร้านด้วยค่ะพี่น้อง คือสุดยอดเลย ประทับใจ มันร้อน
ลาบเป็ดอร่อยมาก
ฮะประทับใจเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้อง กินลาบเป็ดไม่อยากเสียงดังรบกวนเขานะพี่น้องนะ ไปกินอาหารฝรั่งก็เบื่อ เราต้องกินอันนี้อร่อย ฟันไม่ค่อยดีด้วย
ลาบเป็ด
โอ้โห
นุช
โอ้โหวันนี้
ลาบเป็ดแซ่บหลายลูก แซ่บแซ่บ
โอ้โหอร่อยมาก
แซ่บหลาย
สุดยอดสุดยอดนี่ไง
สะใจเลย
มีข้าวผัดด้วยนี่ไงข้าวผัดกุ้ง
แล้วก่อน
มโนข้าวผัดกุ้ง ตำแตง
อร่อยเนาะ
ฟันไม่ค่อยดีต้องค่อยกิน ฟันไม่ค่อยดี
ดูก่อนดิ
ปวดฟัน
เดี๋ยวขอมะนาวนั่น ใส่มะนาว
มะนาว
ไม่สำหรับข้าวผัดนั่นแหละ
ไม่ข้าวผัดก็มี ก็นั่นแหละเขามีอยู่
เดี๋ยวค่อยนั่นนะจ๊ะ
อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวก็ รีวิวให้ดูนะคะข้าวผัดกุ้ง
เอายังใส่ยังเนี่ยนั่นยัง
นะคะ แล้วก็มีลาบเป็ดนะคะแล้วก็มีแกงเขียวหวาน
ถ่ายยัง เออ
ถ่ายแล้วกินเลยได้เลยแล้วก็มีนี่ค่ะ
แซ่บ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 
ตำแตง แล้วก็มี
น้ำซุปต้มยำ
ต้มยำข่านะอร่อยอร่อย
ต้มข่า
โอเคนะคะเราก็ลุยกันเลยค่ะพี่น้อง นะเจอกันนะคะ ขอกินข้าวก่อน